สวัสดีค่ะ พี่เมย์จาก ArtVise Education ที่มีนัดคุยกับศิษย์เก่าจากสถาบัน Domus Academy ที่เจน ปัจจุบันเป็น Product Designer แล้วก็เป็น Co-founder ของบริการศรัทธาออนไลน์ เป็นบริการที่ออกแบบมาเพื่อเอาใจสายมูอย่างพวกเรามากจะใช้ service เนี้ยในการขอพร หรือว่าแก้บนทางออนไลน์ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยยังชนะรางวัล LINE HACK 2020 ซึ่งเป็นการแข่งขันที่จัดโดย LINE เดี๋ยวเราไปคุย detail กับเจนกันถึงที่มาที่ไปของไอเดียนี้ แล้วก็มาดูกันว่าสาขา Interaction Design ที่พี่เจนเรียนมาเนี่ยช่วยให้พี่เจนทำบริการนี้สำเร็จขึ้นมาได้ยังไงกัน
สวัสดีค่ะ ชื่อเจนนะคะ ญาณิศา เฟเรสค่ะ ก็เป็น Product Designer แล้วก็ Co-founder ของศรัทธาออนไลน์ค่ะ เจนจบปริญญาตรีจากมหาลัยศิลปากรค่ะ สาขา เทคโนโลยีสารสนเทศ major คือโฆษณาค่ะ หลังจากนั้นก็ได้ทำงานเป็น Creative Art Director ค่ะ ในเอเจนซี่โฆษณา ก็ตัดสินใจไปเรียนต่อค่ะ ก็ไปอเมริกา ก็เริ่มจากภาษาแหละ เพราะว่าตอนนั้นภาษาเราก็ไม่ได้แข็งแรง แล้วก็มาเจอตัวทุนการศึกษาของโดมุส ก็เลยลองสมัครดู
โอเค แล้วปัจจุบันตอนนี้เจนทำงานอะไรอยู่ที่ไหนนะคะ
ตอนนี้เพิ่งย้ายมาอเมริกา ถ้างานประจำตอนนี้เป็นศรัทธาเนาะที่ทำอยู่เป็นประจำ ในระหว่างนั้นเดียวกันก็คือ หางานเนาะ เริ่มหางานที่อเมริกา
โอเค งั้นเดี๋ยวให้เจนเล่าถึงตัวศรัทธาออนไลน์ มีบริการอะไรบ้าง แล้วก็ใช้ทำอะไรบ้างค่ะ
พูดสั้นๆมันคือเหมือน LINE MAN สำหรับการขอพรแก้บน ช่วยในการให้คุณเนี่ยสามารถขอพรแก้บนได้โดยที่ตัวคุณอะไม่ต้องไปถึงสถานที่นั้นๆเอง ตอนนี้ที่มีให้เลือกแบบไอ้ไข่ หลวงพ่อทันใจ
หลวงพ่อโสธร ไปแอบดูมา
หลวงพ่อโสธรใช่ ตอนนี้เพิ่งขยายไปต่างประเทศก็คือเริ่มมี ของฮ่องกงด้วยนะคะ ก็คือวัดกังหัน เทพเจ้าแชกงเนาะ แล้วก็ วัดเจ้าแม่กวนอิมฮ่องฮำซึ่งก็ได้รับผลตอบรับค่อนข้างดี
แล้วก่อนที่จะมาเริ่มโปรเจกต์เนี้ยคือเจนอยู่ดีๆมาจอยโปรเจกต์นี้ได้ยังไงแบบที่มาหรือคอนเซ็ปต์ในการทำงานมันปิ๊งขึ้นมาจากอะไร
จริงๆต้องบอกว่ามันฟลุกมากๆ เราก็แบบตามเพื่อนไปแบบมันก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเราก็ไปที่ไอ้ไข่ แล้วก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย เพื่อนก็เล่าให้ฟังว่าจริงๆนางแก้บนมาแล้วรอบหนึ่งเราก็ทำไงวะ มันก็บอกว่าแก้บนออนไลน์เจ้าหนึ่งที่มันหามาใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยเราก็แก้เราก็เฮ้ย มีอย่างนี้ด้วยเหรอ เจ๋งว่ะอะไรเงี้ย เราคิดว่ามันน่าจะเอามาทำอะไรต่อได้ ไอเดียเนี้ยมันก็ติดอยู่ในหัวเจนก็เริ่มขายไอเดียกับเพื่อนในออฟฟิศอะไรเงี้ย เหมือนคุยกันตอนนั้นก็ไฟ โอ้โห แบบ เฮ้ย มันต้องทำอะไรได้ แบบพอเหมือนงานออฟฟิศมันไม่สะดวกในการที่จะแบบทำต่อ ก็มีคุยแบบเรื่อยๆ แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไร จนกระทั่งมันมีเพื่อนคนหนึ่งก็มาแนะนำโปรแกรม การแข่งขันของ LINE Hack เราก็บอกว่า เฮ้ย แบบ criteria เราเข้าทุกข้อเลยอะคือแบบเราต้องเข้าเราต้องแบบไปแข่งแล้วอะ ก็เลยเริ่มจากตรงนั้นที่เริ่มพัฒนาเป็น
ก็เริ่มพัฒนา
service ขึ้นมาใช่ค่ะ
แล้วมีคนร่วมกันทำกี่คนเอ่ย
ก็ฟอร์มทีม ค่ะก็ฟอร์มทีม5คนค่ะแต่ละคนก็มีความถนัดที่แตกต่างกันก็เลยมารวมทีมกันพอไปแข่งเนี่ยมันก็เลยค่อนข้าง sync กันประมาณหนึ่งค่ะ
ได้รางวัลที่หนึ่ง
ใช่ คือรางวัลที่1เนี่ยเงินรางวัล 200,000 บาทซึ่งตรงนี้เราก็แล้วแต่เราจะเอามาบริหารจัดการว่าเราจะทำอะไรต่อหรือความโชคดีเนาะคือ Product เนี้ยมันตอบโจทย์ในช่วงโควิดจริงๆแล้วคือเขาเห็น Product เราแล้วเขาก็เลยอยากเอา Product เราเนี่ยไปต่อยอดใน LINE ดูดวงเพื่อสร้าง ประสบการณ์ใหม่ๆให้ลูกค้าเราก็เลยได้ไป partner กับ LINE
โอเคแล้วโดยภาพรวม ของบริการอันเนี้ยมีอะไรบ้างใช้งานยังไง
หลักๆก็คือเป็นขอพรแก้บนนะคะมันก็จะเป็นเหมือนแบบ LINE Shop ปกติที่เวลาเราจะเข้าไปซื้อของอะไรอื่นๆใน LINE คือเวลาเข้าไปก็จะเหมือนช้อปปิ้งสินค้าเลยก็คือกดเข้าไปปุ๊บเห็นสถานที่พอเลือกสถานที่ปุ๊บมันก็จะโชว์ว่ามีแพ็กเกจอะไรบ้างก็จะมีการ research มาว่า เอ้ยบางที่เนี่ยถ้าขอพรเนี่ยเราต้องสวดบทนึงแล้วก็ถ้าแก้บนเนี่ยจะต้องเป็นอีกบทนึงแต่ละที่อ่ะก็จะมีแพ็กเกจที่มันต่างกันพอเสร็จปุ๊บก็กดจ่ายตังค์เราก็จะมีเป็นหน้าบ้านเขาเรียกอะไรเป็นเว็บไซต์ขึ้นมาเนาะเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามากรอกคำขอพรหรือแก้บน ตัวคำขอพรหรือแก้บนก็จะถูกเป็น generate เป็นบทสวดที่ customize สำหรับคนคนนี้ถ้าคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการนี้มาก่อน
ไม่ได้เป็นเซียนจะเลือกไม่ถูก
ใช่ก็จะใช่ก็ไม่รู้ว่าจะแบบเฮ้ยจะเริ่มจากยังไงแต่อันนี้เราก็แบบเหมือน มีการดีลกับร้านค้าเราก็จัดเซตมาให้เลยสร้างความสะดวกสบายให้ผู้ใช้
ประมาณกี่เดือนแล้วนะคะไอตัวบริการอันนี้
ถ้าเริ่มจริงๆน่าจะประมาณเดือนมิถุนาค่ะจริงๆไม่กี่เดือนเองใช่ก็ผลตอบรับค่อนข้างดีเลยค่ะแบบแทบจะ 95% ที่แบบชอบมากแล้วก็เขียนก็จะมีคนที่แบบใจดีเขียนแนะนำมาโอ๊ยแบบไปที่นู่นที่นี่สิเขาอยากให้ไปที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ย
ปัจจุบันมีหลายๆคนที่อยากจะเข้าวงการ UX UI กันเยอะมากก็เดี๋ยว part นี้เราอยากให้เจนแชร์ว่าทำไมอยู่ดีๆถึงมีความสนใจไปเรียนในสาขานี้
มันก็เป็นศาสตร์ที่อยู่ในความสนใจเนาะตัวเจนเองก็อยู่ในวงการโฆษณามาก่อนก็ ค่อนข้างเห็น Product หรือว่า Service ที่ถูกทำออกมาแล้วส่วนตัวเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเป็นคนทำอันนั้นน่ะ
ภาพรวมการเรียนการสอนในคอร์ส Interaction ที่ Domus เป็นยังไง
ต้องบอกว่า Domus วิธีการสอนของเขาคือมีคลาสเรียนก่อนที่จะเข้าทำเวิร์กช็อปจะเป็นอย่างเงี้ยสลับกันไป แล้วก็จำเข้าไปทำโปรเจกต์อันนี้เขาก็จะเป็นเหมือนทำโปรเจกต์กับแบบclient จริงๆ ที่จะมา brief ให้เราฟังว่า เอ้ยเขามีปัญหาอะไรเขาอยากแก้อะไร เราก็เข้าทำงานกลุ่ม project leader 2-3คนอ่ะเขาก็จะแบ่งกลุ่มกันว่าเอ้ยใครดูแลกลุ่มไหน ทุก3วันก็จะมี revision กับโปรเจกต์คือเรียกว่าเข้มข้นมาก
พอจะจำแบบโปรเจกต์ไฮไลท์ที่เจนแบบอยากจะเล่า insight นิดนึงว่าเขาให้เราทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อยู่4เวิร์กช็อปเนาะก็จำชื่อแบรนด์ได้เวิร์กช็อปแรกเป็น Library Coop เป็นร้านหนังสือเนี้ยเขาอยากจะเชื่อมออนไลน์เข้ากับร้าน physical ของเขา เราจะทำยังไงได้บ้างอะไรเงี้ย ตอนนั้นจำได้ว่าก็ทำคล้ายๆว่าเป็นเหมือน interactive screen อยู่ที่หน้าร้านอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นแบบเหมือนเป็นเหมือนเกมอ่ะให้คนไปเขียนหนังสือจากในทวิตเตอร์อะไรเงี้ยแล้วก็ส่งต่อกันเหมือน real time board อะไรเงี้ยก็คนก็จะเห็นไอเดียแล้วก็เล่นอย่างโปรเจกต์ Library Cube อะเป็น Experience Design เนาะโปรเจกต์ที่2เกี่ยวข้องกับการเขียน Arduino มันเป็นเหมือนแผงวงจรอะที่เราจะต้องเอามาใช้
อืม
ในโปรเจกต์เขาก็มีคลาสตอนเขียนโปรแกรมเลยว่าตัวนี้ทำอะไรได้บ้างแบบว่าไอ้ตัวนี้มันต้องต่อแบบนี้แบบนั้นแล้วแบบมันจะมีไฟติดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้ลองเขียนได้ลองทำดู
อืม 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 โอ้ ตอนนั้นคือได้ฝึกงานด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ เจนก็ได้ฝึกงานที่บริษัท H Farm เป็น Education Tech เนาะของที่อิตาลีค่ะ ก็ต้องย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างจังหวัดของอิตาลี
คือมหาลัยเขาหาให้ด้วยเลยไหม
คืออย่างที่มหาลัยเนี่ย ปกติอ่ะเขาจะมีจัดแบบว่าให้บริษัทอ่ะเข้ามา present เนาะก็จะเป็นบริษัทดังๆหลายที่ที่เขาจะเข้ามา present ว่าบริษัทเขามีอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นให้คุย one on one กับเจ้าหน้าที่ก็ไป present port ตัวเองว่าแบบฉันมี skill แบบนี้แบบปรากฏว่าH Farm ก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่เข้ามาร่วมเวิร์กช็อปในการ
หางาน
หาคนไปฝึกงานใช่ เจนก็เข้าไปคุยกับเขาแล้วก็ติดต่อกลับมาว่าเราได้นะอะไรเงี้ยไปสัมภาษณ์ที่บริษัทที่ campus คาทรอนค่ะ
อยู่ที่เมืองไหนนะเจน
ใกล้ๆแบบเวนิสเจนต้องย้ายบ้านไปอยู่นั่นเลย
น่าจะสะดวกกว่า
แบบอย่างเรื่องตอนที่ไป ย้ายไปทำงานที่นู่นอ่ะเขาก็มีบ้านให้อยู่ฟรีนะ
อ๋อเลิศเออเออ
มีจริงๆมีรถให้ใช้ด้วยแต่ขับไม่เป็นเพราะว่าเกียร์กระปุกให้เงินเดือนด้วยค่ะ
แล้วฟังก์ชันที่เราได้ทำเรารู้สึกว่าเราได้ experience ตรงนั้นจริงๆไหม
ค่ะก็จริงๆเขาก็ค่อนข้างแบบให้เกียรติเราในการได้ทำได้ลองได้ทำหลายๆอย่างเนาะอย่างตอนนั้น เรียกว่าทำอยากทำอะไรก็ทำอ่ะคือเข้าไปฝึกงานในฐานะ interaction designer ก็จริงแต่ว่าเขาก็จะให้เราลองเข้าไปทำโปรเจกต์นั้นโปรเจกต์นี้ดูได้ทำ visual ได้ทำตัวแพลตฟอร์ม e-learning ของเขาที่เขากำลังสร้างอยู่อะไรเงี้ยเจนก็ได้เข้าไปช่วยในทีมนะแล้วก็ทำงานร่วมกับ content designer เขาจะมีไป present ลูกค้าแบบ present ให้ลูกค้าฟัง
ที่มากเหมือนแบบเหมือนเป็นพนักงานจริงๆของเขาเลย
อืม ใช่ใช่
แล้วเจนคิดว่าแบบบรรยากาศการอยู่อิตาลีอะคือโอเคอเมริกาอาจจะแบบเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงทางด้าน
อืม
tech อะเนาะทีนี้อยากรู้ว่าตอนที่ไปอยู่อิตาลีอะมันแบบมันดีไหมกับการไปเรียนสายนี้มันแบบตอบโจทย์อย่างที่เราคาดหวังไหม
ค่ะ อืมจริงๆต้องบอกว่าที่อิตาลีเขาก็ให้ความสนใจเรื่อง UX UI มาก เลยนะเหมือนโดยพื้นฐานเราก็ให้ความสำคัญเรื่องของการดีไซน์อยู่แล้วเป็นเมืองของการดีไซน์อะไรอย่างเงี้ย ถ้าถามเจนโอกาสในการหางานทำต่อถ้าอยากอยู่ต่ออะไรเงี้ยเจนว่าโอกาสที่ในการอยู่ยุโรปอะน่าจะมีเยอะกว่า หางานที่อเมริกา
หลังน้องๆที่ไปสายแบบ UX UI Visual ก็คือพูดง่ายๆว่าสายดีไซน์ก็ค่อนข้างจะได้งานที่อิตาลีกันเพราะเดี๋ยวนี้เขา allow เรื่องวีซ่าด้วยก็คือเรียนจบแล้ว extend ต่อได้อีกปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะคือหลายๆคนแบบอยากเปลี่ยนสายแต่ก็ยังลังเลและยังไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยอยากจะให้เจนแบบแชร์มุมมองนิดนึงว่าจริงๆแล้วโอกาสการเติบโตในสายงานนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างหางานทำได้ไหมทั้งแบบ
ค่ะ อืม
เอาง่ายๆว่าในไทยก่อนละกันแล้วก็ in general ในยุโรปและอเมริกา
อย่างที่บอกมันเป็นสายงานที่กำลังมาแรงเนาะ เจนคิดว่าน่าจะยังไปต่อได้ยาวๆเพราะว่า เรื่องการทำซอฟต์แวร์หรือการอยู่ใน tech company คงไม่ล่มจมง่ายๆอ่ะ <laughs> ถ้าคิดแบบตื้นๆอ่ะคือเขาก็คงแบบมีซอฟต์แวร์หรือว่าตัว product ใหม่ๆออกมาเรื่อยๆเพราะคนก็เหมือนให้ความสนใจแล้วคนก็อยู่บนดิจิตอลมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับเรื่องการย้ายสายหรือการหางานในประเทศไทยเจนคิดว่าตอนนี้บริษัทหลายๆที่เนาะเท่าที่เห็นก็คือเขาพยายามที่จะมีแผนกขึ้นมาเป็น Experience Design แล้วเขาก็หาคนที่ทำงานในด้านนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ว่ามันน่าจะเติบโตไปเรื่อยๆโดยเฉพาะยุคโควิดอะเนาะ นี้เนี่ยต้องขอขอบคุณน้องเจนมากที่มาแชร์ข้อมูล Insight นะคะก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยทุกคนจะได้เห็นนะคะตัวอย่างของการเอาเทคโนโลยีมาผสมผสานกับ ความเป็นวัฒนธรรมของไทยนำไปปรับใช้บนแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อให้สะดวกกับผู้คนมากขึ้นนะคะสำหรับใครที่อยากจะรู้ข้อมูลเรื่องของการเรียนต่อ ในสาขาด้าน UX UI นะคะ ทาง Domus Academy ก็มีสาขา Service Design แล้วก็ Interaction Design เป็นหลักสูตรปริญญาโทเรียน 1 ปีที่เมืองมิลานประเทศอิตาลี สามารถติดต่อเข้ามาได้ทาง ArtVise Education ก็ติดต่อพี่เมย์ได้เลย ทาง Line ID นะคะ เป็น Line Official ก็ @artwise_education หรือว่าจะโทรเข้าที่เบอร์โทร 0890534441 ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เจนมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคนค่ะ